สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องทีเด็ดบอลเต็งเล็งเจ้ากับทัศนทีเด็ดบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์บอลนะฮะประจำวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกท่านก็เหมือนเดิมครับเราเจอเจอกันกับทัศนะหน้า YouTube ที่เข่งบอลจะหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยเป็นทัศนะตัวเดียวคัดเน้นๆนะครับเน้นคุณภาพเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เน้นปริมาณนะฮะ อ่าก็สำหรับเมื่อวานนี้กับทัศนะที่ฝากความหวังไว้นะครับหนึ่งคู่หน้า YouTube เมื่อวานนี้เป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างรินนะเจอเจอกับทางด้านสิงห์พยองอัสตันวิลล่านะครับก็จบกันไปนะครับในผลสกอร์ต่าง สองหนึ่ง อยู่หน้าบอลตุยปุริเย่แต่ถ้าเกิดอยู่สกอร์สูงก็กินไปถ้าเกิดกดสองหน้าก็ยกไปนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับที่ติดสอยห้อยตามกันไปสำหรับทัศนะหนึ่งคู่นะครับวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มจัดเน้นๆสำหรับค่ำคืนประจำวันศุกร์ รู้สึกว่าคู่นี้หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะเพราะว่าหลักๆเลยก็หลายๆท่านอาจจะไปชินหูกันในศึกพวกลีกหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกัสโซที่อิตาลีลาลิกาสเปนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่และหรือในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้จะพากันไปลุยกันในศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกหน่อยนะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้จะเจอเจอเจอกันในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับ ห้าทุ่มตรงนะครับเป็นคู่ระหว่างคาสโนดาเจอเจอกับทางด้านเฟลเคิลอันดับที่สิบสองอันดับที่สองเจอเจอกันเลยนะครับเปิดต่อครึ่งควบไหลต่อหนึ่งเม็ดนะครับ ถามว่าคู่บอลคู่นี้ทำไมตะเข็นบอลถึงหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าประเด็นหลักของคู่บอลคู่นี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วทำไมตะเข็นบอลถึงหยิบยกคู่นี้มาถ้าสนใจนะครับให้ไปต่อถ้าเกิดไม่สนใจเลื่อนผ่านคู่นี้ไปไปดูสเต็ปหกคู่ของตะเข็นบอลได้นะครับเดี๋ยวตะเข็นบอลจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปหรือจะเป็นคลิปแนะนำถัดไปนะครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการอยากจะดูทัศนะหกคู่นะครับ อ่ะมาสำหรับตัวนี้ในค่ำคืนนี้คู่นี้นะครับหลักๆเลยเนี่ยเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดติดตามก่อนเลยนะอันดับแรกเลยนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับนะมือชี้นะครับกดไว้นะครับมือนิ้วกลางเก็บเอาไว้ไม่ต้องให้ตะเข่งนะฮะ <laughs> นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับในเรื่องของฟอร์มหน้าเสือนะครับเป็นการเจอเจอกันของสองทีมที่ผลงานหน้าเสืออาจจะไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในช่วงระยะสามเกมหลังที่ผ่านมาคือทางด้านคาสโนดาเนี่ยนะครับค่อนข้างเอ่อ ที่จะ drop ๆลงไปนิดนึงนะครับจากในการลงทักแข้งมาในช่วงระยะห้าเกมหลังนะครับคือมีสะดุดพลาดท่ามาสามเกมเลยนะแต่หนึ่งในนั้นคือไปสะดุดให้กับทีมหัวตารางอย่างทางด้านเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะซึ่งประกอบกับตอนนี้ทางด้าน คลาสโนดาเนี่ยนะครับต้องการคะแนนด้วยเพราะว่าเขากำลังห้ำหั่นหรือชิงหัวตารางกันอยู่พูดง่ายเลยก็คือ จะจบฤดูกาลละนะครับตอนนี้กำลังต้องการสามแต้มมีคะแนนนำห่างกันเพียงแค่สี่แต้มถ้าเกิดวันนี้ก็เก็บสามแต้มได้จะมีคะแนนไล่ต้อนแค่แต้มเดียวนะครับ เท่ากับว่าเขาจะมีสี่สิบหกแต้มนะครับประกอบกับเจอเจอกับเฟลเคิลที่ต้องการสามแต้มเช่นเดียวกันครับทีมเป็นทีมรั้งอันดับที่สิบสองตอนนี้มีคะแนนนำห่างจากโซนแดงหรือโซนอันตรายอยู่ที่สามแต้ม เขามียี่สิบหกแต้มรูปเกมวันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดนะครับ ค่อนข้างที่น่าจะเปิดนะฮะสำหรับคู่บอลคู่นี้ใครที่เน้นสกอร์สูงเนี่ยมองคู่นี้มองว่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอน สถานการณ์ลุ้นแชมป์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนะครับค่อนข้างเต็มกลืนอยู่พอสมควร ตรงที่ว่ามีคะแนนตามหลังแค่สี่แต้มนะครับ ทำให้ในนัดนี้นะครับแต่เคนบอลมองว่าทางด้านคาสโนดาเนี่ยจำเป็นต้องเน้นเป็นพิเศษอยู่แล้ว นะครับ ประกอบกับหลายท่านอาจจะมองว่าเอ้ยตะเข่งครับวันนี้ คาสโนดาก่อนหน้านั้นมีตัวผู้เล่นหลายตัวเลยที่ไม่สามารถลงชื่อทีมได้นะครับจะส่งผลกระทบไหมไม่ว่าจะเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์ เอ่อเซอร์นิคอฟนะครับหรือแม้แต่ทางด้านตอนเนน่านะครับที่ไม่สามารถลงชื่อทีมได้ที่เป็นสองตัวตัวหลักด้วยที่ติดโทษแบนนะครับหรือแม้แต่ทางด้านอเล็กซานเดอร์เอ่อ อะไรนะ คอสลอฟนะครับดาวรุ่งวัยเอ่อประมาณสิบเก้าปีนะฮะซึ่งก็มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งตะเข็นบอลบอกไว้ตามหน้าเสือเลยนะด้วยเรื่องศักยภาพนะครับขุมกำลังที่เหลือเหลืออยู่ ของฝั่งด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะครับบอกไว้เลยว่าหายห่วงนะครับศักยภาพอาการตุกะทุกสั่งทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างของทางด้านเจ้าบ้านดูดีกว่าทางด้านเฟลเคิลแน่นอน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านเฟลเคิลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูเป็นรองกว่าค่อนข้างเยอะนะครับประกอบกับต้นทุนเดิมของทางด้านเฟลเคิลเองเนี่ยนะครับในเรื่องของผลงานหน้าเสือคือในการลงเล่น ทุกรายการของเขาเนี่ยนะครับสังเกตดูคือนอกบ้านเนี่ยเป็นต้นทุนเดิมที่อาจจะยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจมากสักเท่าไหร่นะครับประกอบกับเมื่อฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยต้องการสามแต้มแล้วด้วยเนี่ยนะประกอบกับเพิ่งจะมา drop ในช่วงระยะสองเกมแต่เป็นการ drop แบบมีสกอร์ เกมรุกใช้ใช้ได้ครับเกมรับก็พอใช้ดีฮะสำหรับทางด้านเอ่อคาสโนดาเองนะครับเพิ่งจะหมดมาหลุดพลาดท่ากับทางด้านทีมหัวตารางนะครับมิฉะนั้นไม่แปลกเลยทั้งนั้นที่สามเกมล่าสุด drop ลงไปราคายังเลือกที่จะเปิดมาให้กับฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกและเลือกที่จะจ่ายน้ำราคา ศูนย์จุดแปด หรือราคาขาวราคาเสมอสามบาทห้าสิบเก้าทั้งทั้งที่ราคาพูเนี่ยนะครับ ตามกลไกของราคาน้ำท่านฟังครับ ราคาพูต้องออกก่อนราคาเอเชียนแคปถึงออกตามนะครับ แต่คู่นี้มันผิดสังเกตเพราะว่าหนึ่งนะครับราคาเอเชียนแคปกลับออกก่อนราคาพูกลับออกตามนะครับคือพูดง่ายว่าราคาเอเชียนแคปออกเลยราคาพูไปแล้ว ซึ่งทิศทางการไหลของราคาพูเสมอเนี่ย ดูหลายๆบริษัทจากเมืองนอกเนี่ยเขาก็การันตีว่าคู่นี้เจ้าบ้านจะสามารถเบียดเบียดเสียดชนะได้ด้วยการที่มีผลสกอร์ต่างสอง สอง หนึ่ง นะจากแนวทางจากต่างประเทศประกอบกับในเรื่องของราคาน้ำที่บ่งบอกนะคู่นี้เปิดมานับปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ ก็คือมันกำลังจะไหลนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้จัดเป็นตัวเน้นตัวตึงนะตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับแต่เคบอลจะสรุปให้สามประเด็นหลักหนึ่งคือเล่นในบ้านสองคือหน้าเสือดีกว่าสามคือคุณภาพดีกว่าแถมอีกหนึ่งอย่างคือ เป็นทีมที่กำลังต้องการสามแต้มเพื่อกำลังห้ำหั่นหัวตาราง กำลังชิงแชมป์ นะกับฝั่งทางด้านเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกับการที่เจอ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 กันในค่ำคืนนี้นะครับไม่แปลกที่ rate ราคาจะเปิดออกมาให้นะฮะ บอกไว้เลยว่ารอเก็บสามแต้มแบบไร้ปัญหาชัวร์แน่นอนครับคู่นี้จัดหนักจัดเต็มจัดเน้นๆได้เลยครับเป็นทัศนะหน้า YouTube ที่เกิดบอลหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ใครจะดูสเต็ปหกคู่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะเป็นคลิปแนะนำสำหรับวันนี้ใครเข้ามาแล้วกดติดตามไว้ด้วยละกันบ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับผม